สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีบรรยากาศใหม่ๆมีเหตุการณ์ใหม่ๆมีแนวทางชีวิตใหม่ๆที่จะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงท่านจากจุดที่ไม่ค่อยดีจะไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีความก้าวหน้ามีความมั่นคงขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะต้องมีการเรียนรู้เข้าใจแนวทางชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้นเพื่ออนาคตที่สดใสเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนวันพุธในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่าน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้กับชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของชาววันพุธในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไข จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานพี่น้องชาววันพุธจะมีเส้นทางการงานอย่างไรดีหรือไม่ดีมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งกันเลยนะครับเป็นอัศวินเหรียญอัศวินเหรียญคือเส้นทางของการเงินที่เข้ามาอยู่ในวงจรของชีวิตและการงานด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่าโอกาสของท่านที่จะมีรายรับที่มีจะมีการจับจ่ายใช้สอยมีแผนงานที่ดีๆเกี่ยวกับการเงินเข้ามาในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับท่านจะได้รับเงินนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นคนที่รอคอยโอกาสการเงินก็จะมีความสมหวังการติดต่อสื่อสารการที่เราจะทำธุรกิจการเงินก็จะเริ่ม ชัดเจนขึ้นท่านจะมีผลเป็นที่น่าพอใจด้วยนะครับคนรอคอยเงินจะมีโอกาสได้รับความสำเร็จและสมหวังตามที่รอคอยอยู่ด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นมูลนะครับนี่คือเรื่องของการตัดสินใจพี่น้องชาววันพุธอาจจะมีเรื่องต้องตัดสินใจในเส้นทางของชีวิตและการงานด้วยนะครับว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ควรจะทำอะไรอย่างไรบ้างมีเรื่องบางเรื่องที่ยังตัดสินใจไม่ค่อยชัดเจนไม่เคลียร์ไม่ถูกต้องหรือไม่ก็อาจจะรู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยแจ่มชัดเท่าไหร่นักนะครับอาจจะสลัวสลัวอยู่บ้างในบางเรื่องบางอย่างว่าจะทำอย่างไรดีจะหยุดแค่นี้หรือว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะครับอันนี้ก็ค่อยๆคิดนะครับบางทีเราอยู่นิ่งๆเราตั้งสติให้มั่นคงเข้าไว้โอกาสที่เราจะมองเห็นทางเดินที่เปิดกว้างขึ้นมาที่แจ่มชัดที่มัน กระจ่างเข้ามาก็มีความเป็นไปได้นะครับตรงกันข้ามถ้าเผื่อว่าเรา ไม่หยุดเราทุ่มไปข้างหน้าแบบสุดๆเลยที่ไม่ระมัดระวังขาดความรอบคอบเราก็อาจจะเจอความยุ่งยากที่มากเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามของเรื่องของการงานทิศทางแนวทางชีวิตนะครับเป็นสี่เหรียญนะครับเรื่องของสถานการณ์การเงินนะครับมีเงินเข้ามามีการลงทุนตรงนั้นตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้มาแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการจัดการมีการจัดสรรไม่ว่าจะเป็นค่าตอบแทนตรงนั้นตรงนี้และก็มีการที่จะจะเอาไปทำตรงนั้นตรงนี้อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นรายละเอียดที่เติมเข้ามาด้วยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่พี่น้องชาววันพุธก็ต้องจัดการ เรื่องของการที่จะมีแผนงานเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับแนวทางชีวิตมันจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการวางแผนการเงินด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองคือเรื่องของการเงินแนวทางการเงินโดยตรงจะเป็นอย่างไรรายรับรายได้ดีหรือไม่ได้ดีนะครับหรือว่ามีข้อควรระวังอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นราชินีพระจันทร์นะครับเส้นทางของการเงินส่วนมากแล้วชาวรา ชาววันพุธนะครับมีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารทำงานด้านสื่อการประชาสัมพันธ์การที่เราจะให้ข้อมูลข่าวสารทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งงานภาคบันเทิงงานที่เป็นเกี่ยวกับศิลปินบ้างอะไรบ้างเหล่านี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนขึ้นมาสำหรับชาววันพุธในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับมีเรื่องของการติดต่อการสร้างงานสร้างโอกาสต่างๆที่จะทำให้มีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำด้วยนะครับท่านจะมีจุดเด่นอยู่ตรงนี้ทำงานได้สร้างผลงานได้มีผลงานเป็นที่น่าพอใจมีรายรับดีขึ้นมาในช่วงพฤษภาคมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็น The World นะครับนี่คือโอกาสใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆด้วยนะครับไม่เพียงแต่ว่างานเดิมที่ทำอยู่แล้วแต่ว่าเป็นการขยายเส้นทางเปิดโอกาสใหม่ๆคนที่รอคอยโอกาสก็จะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นคนที่รอคอยการเงินที่จะมีเงินหมุนเข้ามามีโอกาสมากขึ้นที่ท่านจะได้รับความสมหวังนะครับมีเส้นทางของการเงินที่เปิดกว้างขึ้นมาหลายเส้นทางการลงทุนการที่เราจะมีผลประกอบการการติดต่อการสื่อสารต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับนี่คือแนวโน้มที่ดีขึ้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น justice นะครับนี่คือความถูกต้องการคลี่คลายปัญหาการแก้ไขสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งที่มีความไม่เข้าใจทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็จะชัดเจนขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนนี้ด้วยนะครับผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยเหลือผู้ใหญ่จะมาเป็นผู้ที่คอยให้คำแนะนำในทิศทางที่ดีๆต่อไปในเรื่องของการเงินนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของประเด็นความรักครอบครัวแนวทางชีวิตด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสตาร์นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับคนที่รอคอยเรื่องของคำว่าความรักครอบครัวความเข้าใจความอบอุ่น ก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะได้เข้าใจมีโอกาสที่จะได้เห็นใจซึ่งกันและกันมีโอกาสที่จะได้ มีความรักกลับเข้ามาในช่วงเวลานี้คนที่รอคอยความรักก็จะได้รับผลในด้านที่ดีนะครับความรักก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงสดใสสวยงามต่อไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นไพ่นักบวชฤาษีนะครับเป็นแสงสว่างในเส้นทางครอบครัวความรักนะครับใครที่เจอปัญหาเจออุปสรรคเจอความยุ่งยากเจอความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันในช่วงก่อนหน้านี้นะครับต่อจากนี้ไปชาววันพุธก็จะได้พบกับเส้นทางที่ดีขึ้นมีความเข้าใจกันขึ้นมีเขาเรียกว่ามีลักษณะของความเข้าใจมีหลักธรรมมีแนวทางที่ดีขึ้นมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำคอยจุดแสงสว่างให้มีประกายของความหวังจากครอบครัวที่ แตกแยกไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็จะกลายเป็นความเห็นใจซึ่งกันและกันอบอุ่นเข้ามาในช่วงนี้นะครับโดยยึดหลักของคำว่าถูกต้องเที่ยงธรรมยุติธรรมความเมตตาธรรมที่มีต่อกันก็จะเป็นแนวทางที่จะทำให้ครอบครัวของชาววันพุธดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็น หนึ่งเหรียญนะครับการเงินก็ยังจะดีขึ้นด้วยนะครับนอกเหนือจากความเข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันทิศทางของการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นเปิดเส้นทางที่ดีเข้ามาช่วยกันทำมาหากินช่วยกันประคับประคองสร้างโอกาสสร้างรายได้เข้ามาน่าพอใจนะครับเป็นความรักที่เริ่มชัดเจนขึ้นมาครอบครัวก็จะดีเข้ามาด้วยในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของ การแก้ไขปัญหาอุปสรรคทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ด ไม้เท้านะครับโอกาสของการงานงานจะมีการแข่งขันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานประจำไอการคัดเลือกมีกฎเกณฑ์มีกติกาตรงนั้นตรงนี้เข้ามามีคู่แข่งขันมีการเปรียบเทียบเข้ามาเรื่องของผลงานเรื่องของประสิทธิภาพทั้งหลายทั้งปวงแต่โอกาสของชาววันพุธยังมีดีมีดีที่จะได้รับความสำเร็จในการ คัดเลือกในการกฎที่เราจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ทั้งหลายนะครับจนกระทั่งได้รับความสำเร็จเกิดความมั่นคงขึ้นมาในอาชีพของการงานนะครับไม่ว่าจะงานประจำ งานส่วนตัวอาชีพอิสระทั้งหลายด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือดาบนะครับมีเรื่องต้องแก้ไขอยู่บ้างในเรื่องของเด็กๆลูกหลานบริวารตามบทบาทตามหน้าที่ของท่านแต่ละคนนะครับซึ่งก็คงจะเป็นพฤติกรรมบ้างท่าทีบุคลิกภาพบ้างนะครับก็เป็นเรื่องที่เราเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ที่ คอยแนะนำปกครองคนที่เรารับผิดชอบก็ต้องมีส่วนต้องจัดการเรื่องปัญหาต่างๆเหล่านี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับก็เป็นจุดที่ดีนะครับมีผู้ใหญ่ให้โอกาสให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือการส่งเสริมการสนับสนุนในเส้นทางของเรื่องของการงานนะครับเวลาที่เจอปัญหาเจออุปสรรคก็จะมีคนคอยช่วยเหลือให้เราได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้รวมทั้งให้คำแนะนำบอกแนวทางทิศทางที่ดีสำหรับการเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่มีความมั่นคงมากขึ้นด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบแนวทางการพิจารณาเรื่องดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเป็นสองดาบนะครับพี่น้องชาววันพุธมีช่วงเวลาของการติดต่อการสื่อสาร ทางโลกออนไลน์ค่อนข้างที่จะมากขึ้นนะครับในช่วงพฤษภาคมอาจจะเป็นการเปิดเส้นทางของการงานใหม่ๆเข้ามาหรือไม่ก็จะมีการที่จะทำงาน work from home มากขึ้นเพิ่มมากขึ้นตามความรู้ความสามารถตามโอกาสต่างๆด้วยนะครับการติดต่อก็จะมีข้อตกลงการเจรจาการทำสัญญาโน่นนี่นั่นเข้ามานะครับสิ่งที่ควรระวังตรงจุดนี้ก็คือข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากการตกลงจากการตัดสินใจจากเอกสารจากสัญญาอยู่ด้วยนะครับพี่น้องชาววันพุธก็ต้องมีรายละเอียดเรื่องพวกนี้ชัดเจนขึ้นมาเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดอย่าตัดสินใจเรื่องด้วยอารมณ์นะครับขอให้ใช้ข้อมูลที่ถูกต้องและก็ใจเย็นๆอย่าใจร้อนในการที่เราจะแก้ไขปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการกระทบและมีความเสียหายต่อภาคส่วนอื่นๆด้วยก็เป็นไปได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเส้นทางของโอกาสการงานนะครับท่านจะมีการแข่งขันกันค่อนข้างที่จะเยอะสูงมีกฎมีเกณฑ์มีกติกามีการคัดเลือกนู่นนี่นั่นเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับบางทีท่านก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จผ่านการคัดเกณฑ์ผ่านการคัดสรรผ่านการเลือกที่จะเข้าไปสู่ช่วงของการทำงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับมีผู้ใหญ่เข้ามาเป็นตัวคอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมคอยให้โอกาสให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาด้วยนะครับจะมีเรื่องของการตัดสินใจในเส้นทางของอนาคตบางเรื่องบางอย่างแต่บางช่วงก็อาจจะมีปัญหามีความคลุมเครือต้องค่อย ใช้สติใช้ความที่ว่าเรามีสติปัญญาใจนิ่งๆแล้วท่านก็จะพบทางเดินที่มั่นคงต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าท่านยังมีส่วนที่ดีคือมีผู้ใหญ่เป็น backup เป็นแนวหนุนเป็นคอยที่ให้โอกาสและก็ให้คำแนะนำมี คนจุดแสงสว่างให้ท่านเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงขึ้นนะครับเส้นทางของการเงินมีโอกาสมากๆที่จะได้เปิดเส้นทางที่ดีขึ้นมามีรายรับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีความมั่นคงขึ้นต่อไปด้วยนะครับสิ่งใดที่เป็นโอกาสสิ่งใดที่ท่านคิดว่าควรจะได้รับเป็นความถูกต้องความเที่ยงธรรมท่านก็จะมีโอกาสในเส้นทางของการเงินในส่วนนั้นด้วยนะครับมีโอกาสที่จะต้องดูแลการบริหารการเงินเพื่ออนาคตเพื่องานเพื่อเงินเพื่อการวางแผนงานต่างๆที่ชัดเจนมากขึ้นในช่วงต่อจากนี้ไปด้วยนะครับส่วนเส้นทางของความรักก็จะมีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันในการผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นความขัดแย้ง ไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นบริวารเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นมากขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับบรรยากาศต่างๆก็จะดีขึ้นมาช่วยกันทำงานช่วยกันทำมาหากินประคับประคองดูแลส่วนอื่นๆตามต่อไปเพื่อความมั่นคงด้วยนะครับโอกาสต่างๆก็จะมีแนวโน้มที่ดีที่จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยให้โอกาสคอยให้คำแนะนำเพื่อให้ท่านได้เติบโตต่อไปอย่างมั่นคงการติดต่อการสื่อสารทางด้านทั้งปวงการทำงานด้านสื่อการที่ทำงานจากบ้าน work from home ก็จะเป็นโอกาสที่ดีไม่น้อยสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมีจุดที่ควรระวังอย่าใจร้อนต้องแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความระมัดระวังรอบคอบไม่ประมาทเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของการเงินด้วยนะครับป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะส่งผลกระทบหรือว่าเสียหายต่อส่วนรวมในด้านอื่นของชีวิตด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของชาววันพุธในช่วงเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพอสมควรเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคแนวทางการแก้ไขนะครับก็ดูกันไว้พยากรณ์กันไว้เป็นแนวทางเพื่อให้ท่านได้รู้บ้างนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาววันพุธทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆพบกับโอกาสใหม่ๆสร้างสรรค์โอกาสใหม่ๆให้กลายเป็นความจริงเป็นความสมหวังเป็นความมั่นคงต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับนอกจากนี้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ